เอาเสียงสดกันนะ สดกันเลย อืม ไป ตีใครมั่ง ปดตด ปดตด ปดตดจ้ะเออ เออปดตดนี่มาตีตุ้ยเหรอตุ้ยไปไปนอนน้ำเด้อ มันเบิ่งกันนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันนะมันมันไก่ตุ้ยเดี๋ยวว่าเบิ่งกันนะขวานเบิ่งกันนะ เอาให้พอเบิ่งไหนไว้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยไฟช็อตไฟช็อต อุ้ยอุ้ยไฟช็อต อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟช็อต ไฟสกัดเปลี่ยน ไปเบิ่งกันนะไปเบิ่งกันนะ อุ้ยไฟช็อต เฮ้ยเนี่ยไฟช็อตเบิ่งมากันมาอีกมันมันเป็นเหล็กอุ้ยไฟช็อต